นี่อ้อยอยู่ที่สวนทุเรียนของน้องคู่นี่ หน้าตาของเจ้าของสวนค่ะ เป็นจังไดแน่น้องคู่
ก็โอเคครับผม
โอเค แบบใดนอ
สวยครับใส่ของพี่เอกอะใส่ได้ดีครับผม
แบบใด ใส่สูตรอาจารย์เอกแม่นบ่จ๊ะ
สูตรอาจารย์เอกอาจารย์เอก
อาจารย์เอกเป็นคนให้คำแนะนำซึ่งก็เป็นทีมเฮานะจ๊ะเขามาให้คำแนะนำคำปรึกษา
อืม
ซึ่งอาจารย์เอกจะเป็นหัวหน้าทีมนะคะ สวนนี้เนาะปลูกมาได้ประมาณจักปีละจ้ะ
ปีกว่าๆครับ
ปีกว่าๆเนาะอ๋อตอนนี้กำลังเจริญเติบโตไปอย่างสวยงามนะคะเนาะ
ปีกว่าๆครับปลูกประมาณน่าจะปีประมาณสักปี3-4 เดือนอ่ะ
อืม
ปี3-4 เดือน
ก่อนหน้านั้นมันมีอาการเป็นจั่งใดแหน่จ้ะบอกให้แบบพี่น้องเพิ่นได้รู้แหน่ว่ามันเป็นจั่งใด
รากบ่ค่อยเดิน
รากบ่เดินเลย
แม่นยอดอ่อนบ่ค่อยมีแบบนี้
แล้วตอนนี้คือรู้สาเหตุไปว่าเป็นหยังคือแบบรากบ่เดิน
คิดว่าน่าจะ รู้แล้วล่ะเพราะว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่า
หนึ่ง
หนึ่งก็คือการบำรุงดูแลของเรามันบ่ค่อยดีน้ำกับสำคัญที่สุดคือน้ำบ่ถึง
<laughs> ขอบคุณ
น้ำบ่ถึงพวกนี้
นี่รดน้ำอยู่แบบใดจ้ะอยากบอกพี่น้องเราแหน่ว่า
นะ อันนี้เป็นสปริงเกอร์แบบมินิครับ
รดน้ำสปริงเกอร์แบบนี้
มินิพี่เอกเราแนะนำให้
และ ระยะเวลาในการรดคือถ้ารดยังไงอยู่บ้าง
พี่เอกซะอาจารย์เอก ช่วงหน้าร้อนนี่จะนั่นหน่อยหนึ่งเพราะว่าหน้าร้อนนี่จะอัดน้ำหลายประมาณ
หนึ่ง
แต่เช้าจะว่าฮอดบ่ายมับเลยครับประมาณนี้ล่ะ
อืมขอบคุณค่ะแล้วถ้า
จะว่าฮอดบ่ายเลย
ค่ะแล้วทุกมื้อนี้เลยจ้ะเปิดอยู่จั่งใด
ซุมื้อคันจั่งช่วงหน้าฝนนี่คันฝนตก บ่ตกหนักปานใดก็ปรอยๆหน่อยหนึ่งซี้เราก็ซักคันอากาศชื้นอยู่นี่เราก็สัก2 ชั่วโมงประมาณเนี้ย2 ชั่วโมง
อืมเช้าเย็นใช่ไหมคะ หรือว่าเฉพาะเช้าหรือเย็นหรือยังไงคะ
ประมาณต่อมื้อหนึ่งเพราะว่า
ต่อมื้อหนึ่งเนาะอืม
เวลาน้อยหน่อยหนึ่ง
อืม
จริงๆก็อยากได้เช้ากับแลงอยู่
จริงๆ อืม
จริงๆเช้ากับแลงเนี่ยจะดีแต่ว่าเวลาหั้นบ่ค่อยมีปานใด
นี่คือ ค่ะอันนี้เราอยู่บ้านอิหยังจ้ะนี่หมู่บ้านนี่ชื่อว่า
ซอยดาวเรืองตอนนี้ซอยดาวเรืองหน้าเทศบาล อำเภอนาเชือกครับ
นี่ทุเรียนนาเชือกค่ะอยู่ข้างในอยู่หลัง
นั่นๆ
อยู่หน้าเทศบาลเนาะอยู่
ตรงข้าม ตรงข้ามเทศบาลแล้วก็ตรงมาเนี่ยประมาณสัก200 เมตร
อืม
ครับ
เนี่ยข้างในมีสวนทุเรียนแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนมันก็บ่ได้งามแต่ต้นนี้ดอกจ้าแต่ว่าเฮากับพามาชมบรรยากาศให้เบิ่งเนาะจ้าว่าเนี่ยนี่แหละเป็นบรรยากาศสวนของน้องครูแล้วก็มีพื้นที่บ่หลายซ้ำน้องแบบคือตอนที่มาเจอน้องอ่ะตอนนั้นน่ะคือแบบ น้องก็มีความตั้งใจที่จะเรียนรู้ศึกษาแล้วก็สิพร้อมที่สิรับคำแนะนำโดยที่แบบบ่ได้มีหยังติดขัดเลยก็เฮ็ดตามคำแนะนำทุกอย่างจนตอนนี้นะคะ
ครับ
ต้นนี้ก็สวยงามมากขอบคุณน้องครูมากๆนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ
โอเคครับครับครับผมครับครับครับ